จริงหรือไม่ว่าอายุมากขึ้นต้องมีโรคประจำตัวครูรัฐเกษียณแบบ passive เปลี่ยนความคิดได้ชีวิตใหม่ อายุมากขึ้นแล้วมีโรคประจำตัว เพราะไม่รู้ความลับนี้ คนที่มีอายุมากขึ้นแล้วมีโรคประจำตัว เป็นเพราะว่ายังมีพฤติกรรมแบบเดิมๆอยู่ อย่างเช่น พฤติกรรมกินตามใจปาก กินจุกจิก ไม่ชอบออกกำลังกาย นอนดึกดึกดื่นดื่นเป็นประจำ พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความดัน ไขมัน คอเลสเตอรอล เบาหวาน หัวใจ ถ้าเราแก้พฤติกรรมได้ เราก็สามารถจะป้องกันโรคได้ ความลับข้อที่สองก็คือ คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าโรคประจำตัวสามารถจะลดยาหรือหยุดยาได้ ถ้าเราแก้ไขที่สาเหตุ อย่างเช่น ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นเบาหวานที่ร่างกายเกิดจากการดื้อต่ออินซูลิน เราก็ต้องไปลดน้ำตาลในกระแสเลือดลงมา โดยปรับพฤติกรรมของการกิน การออกกำลังกาย เพื่อช่วยให้เบาหวานดีขึ้น เราก็สามารถลดยาหรือหยุดยาได้ ความลับข้อที่สามก็คือ ทุกอย่างเริ่มจากตัวเรา โรคทุกอย่างเราสร้างขึ้นมาเอง คนส่วนใหญ่มัวแต่ไปโทษสิ่งต่างๆ ไปโทษเศรษฐกิจบ้าง สังคมบ้าง สิ่งแวดล้อมบ้าง แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย ถ้าเรามัวแต่ไปโทษสิ่งอื่นๆ เราก็จะมีโรคประจำตัวอย่างแน่นอน เหมือนกับครูรัฐเดิมเคยทำงานประจำมาก่อน มุ่งแต่ทำงานหาเงินอย่างเดียว ไม่ได้เหลียวแลสุขภาพของตัวเองเลย ไม่ว่าด้านอาหารการกิน จะกินแบบตามใจปาก กินแบบไม่เลือก ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออก นอนก็ดึก ทำให้สุขภาพค่อยๆทรุดลงและย่ำแย่ลงไป เป็นทั้งความเครียด ปวดหัวเป็นไมเกรน ความดัน ไขมัน คอเลสเตอรอล เกือบที่จะต้องนอนอยู่กับที่ ติดอยู่กับเตียง ช่วงหลังครูรัฐก็มาคิดถึงตอนที่เรามีสุขภาพยังดีอยู่ อยากกลับไปมีสุขภาพดีเหมือนเดิมครูรัฐก็เลยตัดสินใจ early ออกมาจากที่ทำงาน มาดูแลสุขภาพของตัวเองใหม่ เริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของการกิน เลิกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ออกกำลังกายทุกวัน นอนหลับได้เต็มอิ่ม และดูแลในเรื่องของจิตใจ ทำจิตใจให้ผ่องใสให้เบาสบาย โดยการนั่งสมาธิ ทุกวันนี้ครูรัฐก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องไปกินยา โรคประจำตัวก็ไม่มี สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ถ้าไม่อยากมีโรคประจำตัวในตอนอายุมากๆ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองใหม่ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ได้นะคะ